ครับสวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องไมโครซิ่งต่อนะครับ วันนี้ลอกนายังไม่เสร็จนะครับลอกนาอยู่ที่บ้านหนองปลาดุกตำบลนิคมพัฒนาอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ลอกไปสองร้อยเที่ยวแล้วครับ เหลืออีกประมาณเกือบร้อยเที่ยวแล้วครับ อ่าทีมงานของเราบอกครับวันนี้วิ่งสองเที่ยวครับเมื่อวานวิ่งสามเที่ยววันนี้อีกคันไป สุรินทร์ครับไปหาซื้อรถเพิ่มมาครับดูนะ ก็เลย จัดจัดเต็มครับวันนี้ งานผมครับ สนใจใช้บริการก็โทรเบอร์โทรศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เจ็ด สาม เจ็ด สอง แปดนะครับหรือจะทักเฟซไปดูความเคลื่อนไหวก็ได้ครับของชื่อว่า หกรถหกล้อดำเคลื่อนที่เร็ววงขันนะครับ มีการลงบางทีก็ไม่ได้ลงครับบางทีขับเองก็ไม่มีเวลาครับ ขับบ้างอะไรบ้างครับ ขออภัยนะครับ อันนี้ เวลา เกือบเก้าโมงเก้าโมงครับ เที่ยวที่หกครับวันนี้มาแต่เช้าครับ ระยะทางวิ่งประมาณ ครึ่งกิโลครับ ไปกลับกิโลหนึ่งครับ วิ่งเล่นๆครับ ยังไงก็ลืมฝากกดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับกดไลค์ให้ด้วยนะครับหรืออาจกด กระดิ่งเพื่อไม่พลาดในการ อันนี้ด้วยนะครับ นี่ครับ มืออาชีพครับ เราตักแบบ โอ้โห นี่ถ้าปั่นได้ปั่นเลยครับหวานเลยครับ ตักแบบสวยๆครับ ตักแบบเสมอเสมอครับมือเสมอ มันก็จะได้ครับ จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวขับรถก่อนครับสวัสดีครับ